Hello guys เอาละครับท่านผู้ชมน้องๆทุกคนที่เห็นดำๆนี่ไม่ใช่คืออะไรนะ นี่คือโซนิก ที่ เรายังไม่แปลงร่างนะ ซึ่งเดี๋ยวผมมาพาน้องๆเนี่ยไปแปลงร่างพร้อมกันเลยผมบอกเลยว่า ด่านนี้แบบนี้ของ Roblox เนี่ยบอกเลยว่าฟรีน่าจะฟรีเกือบทุกอย่างนะซึ่งแต่งตัวนี้ก็ฟรีนะเมื่อกี้ผมก็ลองเล่นอยู่แต่ยังไม่แต่งตัวเรียบร้อยนะโอเค ถึงไอ้เจ้าตัวโซนิกเนี่ยสำหรับใครที่ ดูภาค2ยังไม่ดูนะ แต่เห็นแต่ตัวอย่างใน TikTok ในเห็นปะ ดูดิ ดูดิ ดูดิเป็น map ที่แบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องเติม Robux นะถือว่าดีอยู่ดูดิเขาแต่งเป็นโซนิก เราจะแต่งเป็นตัวอะไรดีครับ อ่ะน้องๆนี่ก็ตี 3แล้วนะพูดดังไม่ได้นะ อันนี้ก็ ไหนตัวโซนิกอยู่ไหนอะ นี่น่าจะเป็นเทล ใช่ปะ ใช่ปะ มันชื่อเทลหรือมันชื่ออะไรวะผมลืม ไอตัวเหลืองๆอ่ะ เฮ้ยเอาน้องเป็นไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ตุย นี่จะเป็นโรสใช่ปะ หรือว่าอะไรวะ โอเค สำหรับนี่ก็ไปยืนตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นรูปร่างสีขาวมาแล้วเห็นปะ น้องๆเห็นปะเห็นปะ นี่ไงแล้วเราก็ไปแต่งเอานะครับน้องๆซึ่งเราเป็นโซนิกนะ นี่ก็เป็นรองเท้านะเป็นขา แล้วเราต้องเอาขาก่อน ถึงขาผมว่านะ ก็จะเป็นขาธรรมดาว่ะ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็รองเท้าผมจะเอาเป็นรองเท้าเดี๋ยวถือไปแป๊บ รองเท้าผมเอาเป็นรองเท้า เนี่ยผมว่ารองเท้านี่มันน่ารักดีอ่ะมันอ้วนๆดี เป็นยังอะ โอเคไปละ แล้วก็เสื้อผมจะเป็นเสื้อดำก่อนนะเอาเป็นเสื้อเจ๊ยังหล่อว่ะ เจ๊ยังหล่อว่ะ มองอะไรครับฮัลโหล เชีย ดูดิขนาด แต่งแค่นี้แหละ โอเค ปึ๊บเลยไปอันต่อไปอันนี้คือเสื้อผ้า มันมีให้หมดนะดูดิภาษาไทยก็มี ผมว่าได้เป็นคนไทยสร้างป่ะผมว่า เชี่ยดูดิไอตัวนี้มันแต่งตัวเป็นสีเขียว เอ็ดบริสุทธิ์ เจ็ด โอเคครับ คนดูทุกคนหลังจากที่ แต่งตัวนานนานซึ่งนานโคตรเฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ยอยากออกกล้องเหรอหนู โอเคแล้วอยากแต่งตัวโคตรนานเราก็ได้โซนิกที่แบบเป็นร่างเป็นร่างธรรมดานะผมซึ่งผมว่าเป็นร่างนี้น้องๆอาจจะคุ้นเคยแล้วส่วนถ้าผมคิดว่าถ้าเป็นอีกร่างแบบร่างอีก ร่างที่แบบน้องๆอาจจะไม่รู้นะถ้าใครยังไม่ดูอะซึ่งโซนิกมันมีหลายร่างแล้วคนดูแบบโคตรเยอะเอาจริงนี่คือร่างปกติสุดละตามนี้เพราะว่าประมาณนี้แหละ นะโอเคเราจะไปผจญภัยกันนะว่าข้างในเนี่ยมันคืออะไร มันคืออีหยังอะไป let's go 1 2 3ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์นะผมนะว่าถ้าใครดูแล้วนะผมภาค2เนี่ยหนุกเปล่าผมก็จะไม่ดูนะซึ่งมันน่าจะมันนะผมว่า แต่ก่อนเนี่ยผมดูตอนเด็กๆเนี่ยคือแบบ เล่นเล่นไปคุยไปดีกว่า ชีตเอาว่ะ เอาว่า แม่งเหมือนดราก้อนบอลทุยเหมือนดราก้อนบอลเลยเหมือน นะเดี๋ยว ก็ออกมาคืนทำไมเนี่ย คือแบบอะ เฮ้ยเดี๋ยวโซนิกเลยจะเป็นสี ชีของจริงปะเนี่ย เอ๊ะ มีเงาด้วยของผม น่าจะของจริงนะ เอ๊ะสีฟ้า ตัวนี้มันออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินนั่นแหละประมาณนี้แหละคนดู ก็นะ ซึ่งผมดูตอนเด็กๆเนี่ยบอกเลยว่าโซนิกเป็นแบบที่อะไรที่แบบโคตรเจ๋งอ่ะมันเร็วอ่ะ แต่นี่เร็วปะ ไม่เร็วอ่ะ เร็วละเร็วละเร็วละ เดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุย โอเคนะซึ่งตอนเด็กผมแล้วเป็นบอกที่เป็นแบบโคตรเจ๋งอ่ะคิดดู เนี่ยโซนิกร่างทองเนี่ย แต่ไม่ใช่อ่ะน่าจะใช่แหละ มันมีหลายร่างนะน้องๆซึ่งใครไปดูบ้างอ่ะ น่าจะสนุกนะ ผมดูตอนเด็กแม่งโคตรโคตรโคตรแบบโคตรแบบอันนี้เลย ก็แบบสนุกเลย แต่ก่อนมันภาพมันไม่ ขนาดนี้นะแต่ก่อนมันภาพแบบโคตรกากอะโซนิกเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไง โอเคครับ มันคืออะไรเนี่ยวิบวับวิบวับเนี่ย จุดสเตปเหรอ เอ๊ะ มันมีในเรื่องปะเนี่ยเครื่องบินเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะ ซึ่งตอนแรกมันเป็นเกมนะเฮ้ยมีที่นอนด้วยว่ะ นอนได้ไหมเนี่ย sleep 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 กดไม่ได้ว่ะคนดู เชด คลิปนี้ไม่มีอะไรครับคลิปนี้คือโดนชมวิวเฉยๆขี่ได้ปะขี่ได้ปะเนี่ย ขี่ไม่ได้ด้วยวะ ไป ไหนต่อดี ขึ้นปะขึ้น เดี๋ยวอย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็ว ไหนลองขึ้นไปดิ มันจะมีอะไร จะปึ๊บ มันคืออีหยังนี่ ที่วาร์ปเหรอ ไหนไม่จะวาร์ป กระท่อมน้อยไผ่นี่ กระท่อมน้อยใคร กระท่อมน้อย เฮ้ยเดี๋ยวตกตัวไปตายแน่เลยได้สร้างใหม่อีกแหละ อ้าว แหลกแหลกเฉย มันคืออะไรวะเนี่ย มันคือขวานแห่งทอไม่ใช่ละ ลงจังไหน ลงจังซี่ ไปทีเรื่อย อ่ะจับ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 ปุ๊บ เชี่ยโคตรเร็วเลยปั๊บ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  เดี๋ยวโคตรเร็วเลยโอ้ เดี๋ยว เกียร์ไหนวะเนี่ย โอ้โหโคตรเร็วเลย ป้าบ มันขึ้นยังได้ โหโคตรเร็วเลยคนดู ขึ้นไงวะ เฮ้ยตกกี่ไม่ตายวะ เชดในเมืองอ่ะ คืออะไรเนี่ยหมู่บ้านป่ะ งุย ฟักทองเหรอฟักจู้ฟักกิ้งไก่ไม่ใช่ละ เฮ้ยมีน้ำด้วยเดี๋ยวน้ำไม่ไหลน่าจะอากาศหนาวเกินนะน้ำแข็ง กดเข้าไปไม่ได้อีก เอ๊ะ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ฮัลโหลไกด์ไปไหนต่อ เชี่ย เชี่ยโคตรเอา โอ้ my god โอ้ my god เชี่ยนี่มันจรวด นี่มันจรวดของอันนี้อีลอนมัสจะไปดวงจันทร์ใช่เปล่า เฮ้ยนี่มันพีระมิด นั่นมันคืออะไรวะเนี่ย เชี่ยนี่มันพีระมิด ไอ้นี่มันนิวเคลียร์ของคิมจองอึนไม่ใช่ละ เฮ้ยด้านในมีอีกนะน่ะ ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหลกายไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ด็อกเตอร์เอกไอ้ด็อกเตอร์ไข่ไอ้หัวดอ เอ้ยเดี๋ยวมันคืออะไรวะ มันคือ นี่ไงไอ้ด็อกเตอร์เวนไอ้สัตว์ไอ้เนี่ยมันสร้างอยู่นี่ไง นี่ไงมันสร้างอยู่ มันสร้างของจำลองของโซนิก ไปได้อีกเปล่า มันคืออีหยังวะ มันคือหุ่น นะ ไอ้ด็อกเตอร์หอไอ้ด็อกเตอร์เวน นะ อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อบัลลังก์ ไอ้สภาพ อย่าครองโลกนี้นะไอเวนนี่นะป้าบ เราต้องค่อยๆเล่น เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ครับคุณดู ป้าบ ป้าบ กลัวละ ตกแมป ตกแมป เชี่ยเขาเล่นอย่างเยอะโอเคแล้วผมก็ เป็นไงกันบ้างนะคนดูหนุกเปล่า ก็ผมมาเล่นได้ดูนะผม เป็นไงบ้างครับถ้าเป็นไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมเดี๋ยว Roblox คลิปหน้าจะมาต่อไปเลยส่วนในคลิปที่ผมบอกว่ากดไลค์ถึง10ตอนนี้มันก็กดไลค์30เกือบ40ละก็ขอบคุณนะผมที่น้องๆสนใจนะครับผมเดี๋ยวพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะคนดู เล่นรีวิวรีวิวเล่นให้ดีที่สุดนะ อาจต่อไปอาจจะเติม Roblox เขาเรียกว่า Robux น่าจะมีแล้วต่อไปเริ่มสนุกแล้วว่ะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้าครับพูดคำจาคำไหนที่พูดไม่ดีก็ยกโทษได้ด้วยนะผมติเตือนนะ โอเคบ๊ายบายจุ๊บ